สวัสดีครับนักเรียนครับครูพินิจ วันนี้ เราจะมาเริ่มต้นกับภาษาคอมพิวเตอร์ นักเรียนคุณครูขอแนะนำ ให้นักเรียนรู้จักคำว่าภาษาคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ จากวิกิพีเดียภาษาคอมพิวเตอร์ ก็หมายถึงภาษาใดๆที่ ใช้ในการสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ แล้วทำให้คอมพิวเตอร์สามารถปฏิบัติตามคำสั่ง โดยการทำโปรแกรมคอมพิวเตอร์ขึ้นมา เรียกว่าภาษาโปรแกรมนะครับ ก็ภาษาคอมพิวเตอร์ก็จะมีอยู่ 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มแรกก็คือภาษาระดับสูง High Level ภาษาระดับสูงเนี่ยก็เป็นภาษาที่อยู่ใกล้เคียงกับภาษามนุษย์มากที่สุด นะครับ ก็คือภาษาอังกฤษนะฮะ และภาษาระดับต่ำก็คือภาษาที่เป็นภาษาเครื่อง Machine Language นะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งตัวภาษาระดับสูงเนี่ย ตัวคอมพิวเตอร์เองจะไม่รู้จักภาษาระดับสูงนะครับ แต่จะมีการแปลภาษาให้กับคอมพิวเตอร์รู้จักโดยการ ใช้ตัวแปรที่เรียกว่า compiler คอยปฏิบัติการแปลภาษา ให้กับภาษาระดับสูง เพื่อ แปลเป็นภาษาระดับต่ำที่ คอมพิวเตอร์สามารถรู้จัก ภาษาที่จริงๆแล้วคอมพิวเตอร์เนี่ยจะรู้จัก กลไกการทำงานในคอมพิวเตอร์มี logic อยู่ 2 อย่างก็คือ 0 กับ 1 นะครับ ส่งค่า 0 กับ 1 ไปคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะทำงานตามที่มนุษย์ต้องการได้ทำโปรแกรมออกมา แต่การที่จะเรียนรู้ 0 1 เป็นสิ่งที่มนุษย์เข้าใจยากมาก เพราะนั้นก็ต้องแปล ให้มาเป็นภาษาระดับสูงก่อนจึงจะส่งไปให้กับคอมพิวเตอร์ได้ โอเคครับ เรามารู้จักภาษาแรกที่เราจะทำการเรียนในวันนี้ ก็คือภาษา Python ซึ่งเป็นภาษาระดับสูงนะครับ Python เป็นภาษาระดับสูงจะไปดู ส่วนสำคัญของภาษา Python นะ Python language นะครับ เป็นภาษาระดับสูง สร้างโดย Guido van Rossum ในปี พศ 2533 นะครับ ออกแบบภาษา Python โดย ให้ผู้ที่จะทำโปรแกรม ชุดคำสั่ง โดย สามารถทำได้โดยง่ายผ่านการใช้งาน โดยใช้อักขระภาษาอังกฤษแล้วก็เว้นวรรคที่เรียกว่า white space จำนวนมาก นะครับ การจบบรรทัดคำสั่ง หรือการใช้คำสั่งจะแยกแยะด้วย white space นอกจากนั้นภาษา Python ยังนำประยุกต์ไปใช้ในการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ ในตัวภาษายังใช้ ให้นักเขียนโปรแกรมสามารถ เขียนโปรแกรม เป็นระเบียบอ่านง่ายเข้าใจง่าย แล้วก็สามารถนำไปปรับปรุงแก้ไข ได้ตลอดเวลานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะ แนะนำแหล่งเรียนรู้จาก สื่อ Classroom ที่คุณครูให้ไปนะครับ ก็จะมีแหล่งเรียนรู้ที่เป็น w3school.com ตรงนี้นะครับ กับฝึกปฏิบัติเราจะใช้ thinkied.io คือเราจะเรียนรู้ออนไลน์แล้วก็ปฏิบัติออนไลน์ ตัวนี้ไม่ใช่นะ เดี๋ยวเราปิดไปก่อนนะครับ นี่คือ w3school.com ลิงก์นี้เลยนะ เข้ามาก็จะเจอหน้าของ Python Home นะฮะหน้านี้นะ Python Tutorial ซึ่งมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับภาษา Python ก็เข้าใจง่าย แล้วก็ การเรียนก็สามารถที่จะฝึกปฏิบัติในตัว ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ของ w3school.com โดยการคลิกที่ปุ่มสีเขียวนี่นะ แล้วก็สามารถที่จะรันโปรแกรมออกมาทางด้านนี้ ด้านนี้ก็เป็น output ด้านนี้ก็คือการเขียนโปรแกรม print hello world นะครับ หรือว่า hello สวัสดี แล้วก็ไม่ world ละเอาชื่อนักเรียนลงไปดิพิมพ์ชื่อนักเรียนลงไปดูนะครับ พิมพ์ชื่อภาษาไทยได้ไหมสวัสดี คุณครูพินิจ นะครับนี่นะ แล้วก็ลองรันดูตรงนี้นะฮะปุ่มสีเขียวนี่คือรัน มองเห็นไหมลูก นี่นะ ก็รันสักครู่หนึ่ง ตัว ระบบก็จะประมวลผลบนคลาวด์ นะครับ แล้วแจ้งผลการรันมาที่ เบราว์เซอร์ให้นักเรียนได้เห็นนี่คือ ก็ออก output เป็นคุณครูพินิจ ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่คือหลักการง่ายๆ ซึ่งเขียนโดยใช้แหล่งเรียนรู้ที่เป็น w3school.com นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ซึ่งเข้าไปเรียนรู้ได้ฟรี มีหลายภาษาที่สามารถเรียนได้ JavaScript PHP Bootstrap นะครับ ทุกภาษานะครับที่สามารถเรียนแล้วก็ปฏิบัติได้นะครับ ไปเริ่มต้นกับภาษา Python ซึ่งเป็นภาษาชั้นสูง ใกล้เคียงกับภาษามนุษย์นะครับ มากที่สุด แล้วก็ การแปลภาษาจากภาษาระดับสูงเป็นภาษา Machine Language หรือภาษาเครื่องเนี่ย จะใช้การแปลแบบ repeater นะครับ การแปลมี 2 แบบนะครับ แปลแบบ แปลทีเดียวให้จบเลยเขาเรียกว่า compiler compile หรือตัวแปลภาษาซึ่งเป็น machine language ทั้งหมดเลย แต่ repeater เนี่ยจะไม่แปลทีเดียว จะค่อยๆ แปลทีละบรรทัด ส่วนไหนที่ไม่แปลก็จะเว้นไว้นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราสามารถที่จะแก้ไขได้โดยง่าย นะครับ เดี๋ยวเรา ปกติแล้ว Python เราจะต้องติดตั้งลงในเครื่องนะครับ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วค่อย run ก็มีพวก PyCharm มี เครื่องมือที่ใช้ในการอำนวยรวมทั้ง Python เองก็มีเครื่องมือ โดยตรงนะครับ ในหนังสือของนักเรียนก็จะมีขั้นตอนวิธีการติดตั้งโปรแกรมให้ง่ายๆนะครับ Command line ใน Python นะฮะก็จะมี Command line คือสั่งเป็นบรรทัดก็จะมีเครื่องหมายนี้ครับ เครื่องหมายมากกว่า3อันอยู่ด้านหน้า ชิดซ้ายสุดของบรรทัด นะครับ เพื่อที่จะ ให้เราใช้คำสั่งนะครับก็สิ้นสุดก็ใช้คำสั่ง exit หยุดโปรแกรมอย่างนี้นะครับ ไปดูไวยากรณ์ในภาษา Python ครับ ภาษา Python มี syntax มีโครงสร้างภาษา เป็นแบบพิมพ์ชิดซ้ายแล้วก็ มีช่องว่างนะครับ อย่างกรณีนี้ใช้เพื่อตรวจสอบเห็นไหมครับ เป็นการตรวจสอบแล้วก็มีปริ้น มีการย่อหน้ามี white space ด้านหน้าเห็นไหมครับ เพื่อให้แยกบล็อกคำสั่งออกจากคำสั่งเป็นกลุ่มคำสั่ง นะครับ เป็นบล็อกบล็อกนะครับบล็อกคำสั่ง เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กัน ถ้าเขียนแบบนี้ คือเขียนถูกต้องทำงานได้ แต่ถ้าเขียนแบบนี้คือเกิดความผิดพลาด เพราะว่า บล็อกคำสั่งลองดูนะครับ อย่างนี้ run แล้วก็ output ออกมาเป็นปริ้นคำว่า 5 5 มากกว่า 2 ถ้าเป็นจริงก็จะปริ้นข้อความนี้ ปรากฏว่าก็ปริ้นข้อความ แต่ถ้าเอาไปชิดซ้ายแบบนี้ไปชิดซ้าย ชิดเสมอกับคำว่า if ตรงนี้นะครับ แล้วก็ print เนี่ยไปเสมอกัน ก็จะ แจ้ง error ออกมานะครับ เกิดความผิดพลาด ก็ลองอ่าน error นิดหนึ่งนะครับ บรรทัดที่ เท่าไหร่นะครับ มีความผิดพลาดตรงคำสั่ง print บรรทัดที่2นะครับ line 2นะครับ เพราะว่า indented block เห็นไหมครับ indent ก็คือช่องว่างของบล็อกคำสั่ง ไม่สอดคล้องกัน ก็คือเพราะนั้นการเว้นชุดคำสั่งเนี่ยเป็นบล็อกคำสั่งของ if เนี่ยจะต้องมีตัวบล็อกคำสั่ง ย่อยของ if เพราะนั้นตัว print เนี่ยเป็นคำสั่งย่อยของ if หรือจะ print อีกก็ได้นะครับ print ซึ่งแต่ต้องเสมอกันนะครับ print แบบนี้ก็ได้ เนี่ยเป็นมีสองคำสั่ง มีสองคำสั่งก็ได้ print สวัสดีครับ นะนี้นะ นี่ print นะครับ เห็นสีไม่เหมือนกัน เดี๋ยวตรวจสอบก่อนนะครับ โอเค ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ print สวัสดีครูพินิจนะครับ โอเคคำสั่งที่ 1 ก็บอกให้ print ข้อความ 5 is greater than 2 เห็นไหมครับ ขึ้นข้อความนี้นะครับ และคำสั่งที่ 2 ให้แสดงข้อความว่าสวัสดีครูพินิจเห็นไหมครับ ถ้า 5 มากกว่า 2 ถ้าเป็นจริง อันนี้คือเหตุผลถ้าเป็นจริงนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็ตัวอย่างคำสั่งง่ายๆในภาษา Python นักเรียนก็ลองทำความรู้จักเครื่องมือนะครับ ที่จะเข้าไปใช้ในวันนี้ตามใน Classroom ที่คุณครูให้ลิงก์ไปตรงนี้นะครับ bwtschool.com ลองเข้าไปใช้ หวังว่านักเรียนคงจะใช้แล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับภาษา Python ในการเริ่มต้นกับภาษาคอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดในขณะนี้ และมีคนใช้มากที่สุด และมีประโยชน์มากสำหรับนักเรียนนะครับสำหรับตอนนี้พักแค่นี้ก่อนนะครับ เบรกแรก สวัสดีครับ